ซ่อนรักในวังลับ บทที่ 11 ในขณะที่พวกข้ากำลังสนุกสนาน ส่งเสียงเจี๊ยวจ๊าวไม่หยุดนั้น เสียงขันทีจึงประกาศถึงการมาถึงของฮ่องเต้ ผู้หายหัว เอ้ย หายหน้าไปนานจากตำหนักฮวานเลอร์แห่งนี้ เหล่าข้ารับใช้รีบย่อกายถวายความเคารพ มีเพียงพระสนมของข้าที่ยืนแข็งค้าง เหมือนไม่เชื่อสายตาตนเอง เส้นผมบางส่วนยังหลุดลุ่ยคอเคลียที่แก้มใส มองดูราวกับเด็กสาวแสนซนกำลังตกใจที่ผู้ปกครองตนเองมาตาม ฮ่องเต้เผยเสียงหัวเราะบางเบา ก่อนก้าวเข้ามาหยิบลูกผมที่ลุ่ยลงมาทัดหูให้พระสนม ถวายพระพรเพคะ พระสนมรีบย่อกายถวายพระพรทำความเคารพ แต่ฮ่องเต้กลับประคองร่างงามเอาไว้ในอ้อมแขน ไม่ต้องมากพิธีไป ข้าเพียงได้ยินเสียงหัวเราะของเจ้าจึงแวะเข้ามา หม่อมฉันเพียงหาอะไรทำ หม่อมฉันไม่คิดว่าฝ่าบาทจะเสด็จมา ฝ่าบาทเสด็จมาหาหม่อมฉันจริงๆหรือเพคะ พระสนมของข้าเอ่ยถามเหมือนยังไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ดวงตาสีดำจัดอ่อนแสงลงเล็กน้อย และเพียงพระองค์โบกพระหัตถ์เพียงนิด ข้าจึงพาข้ารับใช้ทั้งหมดถอยออกมา ปล่อยให้สองพระองค์ประคองกันเข้าสู่ตัวตำหนัก หลังจากทั้งสองพระองค์ก้าวเข้าไปในตำหนัก ข้ารีบจัดการตัวเองลวกๆ ก่อนเตรียมน้ำและผ้าสะอาด ขออนุญาตเข้าไปในห้อง ตอนที่ข้าได้รับอนุญาตเข้าไปนั้น ผิวหน้าของพระสนมยิ่งแดงจัดกว่าเดิม ข้าจึงวางของเตรียมไว้ให้ แล้วถอยออกมายืนรอด้านนอก สวนกับหย่าอิงที่เตรียมยกน้ำชาเข้าไปพอดี ข้ายกยิ้มกับตนเอง ผู้ใดทำอะไรไว้กับข้าและพระสนม ข้าจดจำไว้แม่นยำยิ่ง ฝ่าบาทประทับอยู่ที่ตำหนักฮวานเลอร์ไม่นานนัก ก็เสด็จกลับ ยังไม่ทันข้ามวัน สำนักพระราชวังและห้องเครื่องของเหล่านางในก็ถูกปลดยกชุด ฮองเฮาถูกเรียกไปตำหนิ ข่าวลือมาว่าทรงน้อยพระทัย สั่งปิดตำหนักไม่ให้ผู้ใดเข้าเฝ้า แจ้งว่าทรงพระประชวรกระทันหัน พระสนมที่หยิบยืมข้ารับใช้จากตำหนักฮวานเลอร์ไป ล้วนเก็บตัวเงียบ คลื่นลมที่เหมือนจะสงบในวังหลัง ยามเมื่อหวนกลับมากลับมีพลังทำลายล้างอย่างไม่น่าเชื่อ ข้ารับใช้ของตำหนักฮวานเลอร์ที่ถูกยืมไป ก็กลับมาครบถ้วน ข้ามองหลายใบหน้าที่ก้าวกลับเข้ามาในตำหนักด้วยสีหน้าเย็นชา ข้ารู้ดี การเป็นบ่าวขั้นต่ำจะให้ขัดใจใครมันเป็นเรื่องยาก แค่รักษาชีวิตให้พ้นความหงุดหงิดของบรรดานางสนมเอาแต่ใจก็ถือว่าเก่งแล้ว การจะถูกหยิบยืมไปตำหนักอื่นๆ คนเหล่านี้จะต่อต้านสิ่งใดได้ คนเหล่านั้นข้าเข้าใจ แต่มันจะมีกลุ่มคนอีกประเภทที่เลือกจะสละเรือลำเก่าที่โคลงเคงไม่มั่นคงไปหาเรือลำใหม่ ที่ให้ความมั่นใจได้มากกว่า ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่แย่ แต่ที่ข้าไม่ชอบใจนั้นคือ หากจะสละเรือไปแล้วยังจะแบกหน้ากลับมาทำไม ต่อให้กลับมาแล้วยังควรค่าแก่การไว้ใจและเชื่อใจให้ทำงานร่วมกันอีกหรือ และเหมือนคนพวกนี้จะรู้ตัว เพราะเพียงไม่กี่วันที่กลับมาต่างก็ขอโยกย้ายตัวเองไปที่อื่นจนหมด ขันทีหลายคนช่วยกันยกข้าวยกของเข้ามาในตำหนักไม่ขาดสาย เครื่องใช้หลายอย่างที่ควรจะได้ก็กลับมาครบถ้วน ไม่ติดเหตุตกหล่นเหมือนดังเช่นเคย ข้ายืนกำกับเหล่าขันทีให้ยกเครื่องเรือนที่ชำรุดไปซ่อมแซมให้เรียบร้อย ก่อนจะยกยิ้มเมื่อเหลือบไปเห็นของชำรุดเหล่านั้น อย่าอิงก้าวเดินเร็วๆมาหาข้าพร้อมกับกล่องชาในมือ พลางเอ่ยถาม จื่อเถิง สำนักพระราชวังส่งชาใหม่ของปีนี้มาให้แล้ว เจ้าว่าชาเก่าพวกนี้เอาไปทำอะไรดี ข้าคิดเพียงนิดก่อนเอ่ยบอก เก็บไว้ใส่ในถุงผ้า เดี๋ยวค่อยเอาไปแช่ในน้ำร้อน แล้วให้พระสนมอาบน้ำ ชาจะช่วยรักษาผิวและฆ่าเชื้อโรคได้ ดีกว่าปล่อยทิ้งไปเฉยๆ เสียดายแย่ ได้สิ แต่เจ้าก็เหลือเกินนะจื่อเถิง มีอย่างที่ไหน เอาชาเก่าเก็บมาชงถวาย ข้ากลัวหัวจะหลุดจากบ่า ข้าไหวไหล่ตามความเคยชิน ใครทำสิ่งใดไว้ ย่อมต้องได้รับผลกรรม ข้าแค่เร่งผลกรรมเท่านั้น อย่าอิงหัวเราะกับคำตอบข้าก่อนจะเอ่ยตอบพร้อมกับสาวเท้าออกไป ของชำรุดพวกนี้ก็เร่งผลกรรมด้วยสินะ ข้าหัวเราะบางเบาหากไม่ตอบคำ เพียงข้ามวันจากพระสนมผู้ถูกลืมกลับกลายเป็นพระสนมที่ทุกคนไม่สมควรลบหลู่ที่สุด เหล่านางกำนัลที่เคยชูคอยามที่พระสนมของข้าเดินผ่าน เกิดอาการตัวสั่นหลบสายตายามที่พระสนมของข้าเดินผ่านในอุทยานหลวง ลี่ชงหลงที่เพิ่งเลื่อนขั้นขึ้นมาก็ไม่ทำท่าทีกระด้างกระเดื่องใส่ จะมีเพียงจางผินที่ยังคงเชิดหน้าอย่างไม่กลัวเกรง เดินนวยนาดเข้ามาทำความเคารพพระสนมของข้าด้วยท่าทีฉับฉวยไม่จริงจัง พลางเอ่ยทักทาย คารวะพี่หญิง ไม่นึกเลยว่าจะได้พบพี่หญิงที่นี่ ข้ามาเดินเล่นที่นี่ทุกวันกลับเพิ่งเคยได้เจอ น่าประหลาดใจแท้ คงเป็นเพราะข้าไม่อยากเป็นสาเหตุให้ผู้ใดต้องเดือดร้อนอีก จึงไม่ค่อยออกมาเดินเล่นเช่นเจ้า ว่าแต่อาการเจ้าดีขึ้นบ้างหรือไม่ เจ้าควรรักษาร่างกายให้ดี อย่าให้ต้องลมเย็น ฝ่าบาทจะได้เรียกใช้ให้เจ้าไปปรนนิบัติได้เสียที อุ้ย เจ็บแสบ จางผินหน้าเจื่อนทันทีที่พระสนมตอบกลับไปเช่นนั้น อยู่ดีไม่ว่าดี กล้ามาหาเรื่องพระสนมว่าไม่กล้าออกนอกตำหนัก กลับเจอตอกกลับเรื่องที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ถวายงานของตน สีหน้าจึงจืดเจือน ดวงตาแทบจะกรีดพระสนมของข้าเป็นชิ้นๆ ต้องให้พี่หญิงเป็นห่วงแล้ว ร่างกายข้าย่อมฟื้นฟูเป็นอย่างดี เพียงแต่ฝ่าบาทรักถนอมข้าจึงสั่งให้พักผ่อนเท่านั้น เช่นนั้นก็ดี ข้าหวังว่าเจ้าจะรักษาร่างกายตนเองอย่างดี พักผ่อนให้มากๆ หากออกมาข้างนอกบ่อยๆเช่นนี้ ร่างกายจะต้องลมเย็น ไม่สบายเอาเสียได้ ขอบคุณพี่หญิงที่เป็นห่วง เช่นนั้นข้าขอทูลลา พูดจบก็ย่อกายเพียงนิด แทบมองไม่เห็น แล้วเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ข้ามองตามขบวนของพวกนางไป ด้วยความสงสัย ข้าจึงเอ่ยถามพระสนม พระสนมเพคะ เส้นทางที่จางผิงเดินมา พระสนมข้าชะงักเท้าไปนิด ก่อนจะเอ่ย ฮองเฮาปิดตำหนัก ข้าขึ้นมามีความสำคัญ ผู้ใดเล่าจะไม่ร้อนรน เราคงต้องระวังตัว จางผินนิสัยเช่นนั้น เกรงว่าจะอดใจได้ไม่นาน แล้วสตรีผู้นั้น นางเก็บห่างมิดชิดมาได้นานแสนนาน คงไม่โผล่มาให้เห็นได้ในเร็ววันหรอก ที่นางร้อนรนตอนนี้ คงเพราะอี้เหยียนเหมยก้าวนำหน้าไปแล้ว ยิ่งข้าที่กลับมาอยู่ในสายพระเนตรอีกคน ย่อมต้องหาทางกำจัดใครไปสักคนเสียก่อน และผู้ที่ง่ายจะกำจัดที่สุด คงไม่พ้นข้า หากคิดจะกำจัดตำหนักฮาวาเลอร์ นางอาจจะคิดผิดก็ได้เพคะ อย่ากังวลไปเลยเพคะ จื่อเถิงยังอยู่ จะไม่ยอมให้ใครใช้พระสนมเป็นสะพานของตนเด็ดขาด พระสนมแย้มยิ้มอ่อนโยนให้ข้า ก่อนจะลูบหัวข้าเบาๆ จริงสินะ จื่อเถิงของข้าเก่งที่สุดอยู่แล้ว ข้าต้องกังวลไปใย ข้าได้แต่ยิ้มรับ ก่อนจะเชิญพระสนมกลับตำหนัก อีกไม่นานก็จะถึงเทศกาลหยวนเซียว ราตรีแห่งการประกวดประชัน และช่วงเวลาที่สามารถพลิกผันอะไรก็ได้ภายในช่วงพริบตา หลังจากปรนนิบัติพระสนมเข้านอนกลางวันตามหน้าที่แล้ว ข้าก็เดินตรงไปยังห้องครัวของเหล่าสนมนางในที่ไม่ได้มาเสียนาน หลังจากพระสนมของข้าถูกลงโทษ ข้าก็ไม่ค่อยได้ก้าวเข้ามาที่นี่ อย่างแรกก็เพราะต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจพระสนม อย่างหลังคือไม่อยากให้คนที่นี่เดือดร้อน ลุงหวง อ้าวยายหนู มาได้แล้วหรือข้านึกว่าจะลืมลุงคนนี้ไปเสียแล้ว โถลุง ข้าก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากนะ ถ้าลุงงอนข้าอีก ข้าก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว ข้าโผล่เข้าไปหาท่านลุงหวง พ่อครัวผู้มีหน้าที่เตรียมเนื้อสัตว์ต่างๆอย่างออดอ้อน ข้าเจอกับลุงหวงตั้งแต่ช่วงแรกๆที่พระสนมเป็นที่โปรดปราน ข้าชอบเข้ามารับอาหารให้พระสนมด้วยตนเอง ด้วยความตะกะ เอ้ย อยากรู้อยากเห็น ทำให้ข้าชอบไปถามนู่นถามนี่กับพวกในครัวบ่อยๆ แต่ส่วนมากเพื่อความปลอดภัยทั้งข้าและคนอื่นๆ ข้ามักจะไม่ไปยุ่มย่ามส่วนปรุงอาหาร หรือส่วนที่อาหารสำเร็จเตรียมยกออก จึงมักจะมานั่งคุยกับพวกตำแหน่งเล็กๆ ทำงานจิปาถะที่ไม่ค่อยมีความสำคัญอะไรมากกว่า ปกติแล้วครัวของวังหลวงจะมีข้ารับใช้ทำงานกว่า 200 คน แบ่งเป็นหลายกลุ่ม โดยพระสนมที่เป็นที่โปรดปรานหรือมีฐานะสูงสุดก็จะมีเจ้าหน้าที่หลายสิบคนคอยรับใช้ แต่สำหรับนางสนมทั่วไปก็ต้องร่วมใช้เจ้าหน้าที่กลุ่มเดียวกันกับคนอื่น ซึ่งในนี้จะมีกลุ่มหนึ่งที่แตกต่าง นั่นคือกลุ่มคนที่ทำหน้าที่เตรียมวัตถุดิบต่างๆ แล้วคอยส่งไปให้ขันทีควบคุมดูแล ทำหน้าที่จัดสรรให้สนมนางในตามตำแหน่ง ซึ่งจากเรื่องที่เกิดขึ้นกับพระสนมของข้า ก็เป็นพวกขันทีควบคุมดูแลพวกนี้ที่ถูกปลดยกชุด ส่วนพวกคนงานอย่างลุงหวงของข้านั้นไม่ค่อยมีผลกระทบอะไร อีกอย่างตำแหน่งชำแหละเนื้อสัตว์อย่างลุงหวงก็ต้องใช้ความชำนาญจริงๆ จึงมักจะไม่ค่อยมีคนมายุ่งวุ่นวายเท่าไหร่ ลุงหวงเองก็ฉลาดพอที่จะไม่หาเรื่องใส่ตัวด้วยการไปเกี่ยวข้องกับคนที่เข้ามาหาประโยชน์จากตัวเอง ท่านลุงหวงเป็นคนร่างใหญ่เสียงดัง ตามตัวมักมีเศษเนื้อหรือเลือดสัตว์ติดตัวอยู่เสมอ ดูดุดันตลอดเวลาจึงไม่ค่อยมีคนเข้าไปใกล้นัก เป็นข้าที่ติดใจลีลาการใช้มีดของลุงหวงมาก จนอดไม่ได้ที่จะชอบไปเมียงมอง สุดท้ายไม่รู้ว่าจับพลัดจับผลูยังไง สุดท้ายก็กลายมาเป็นลุงหวงกับยายหนูเพื่อนซี้ต่างวัยไปได้ และเพราะเหตุนี้จึงทำให้ข้ารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วลุงหวงเป็นพวกปากร้ายใจดี ส่วนใหญ่ในครัวมักจะมีอาหารดีๆเหลืออยู่เสมอ เพราะความสนิทสนมนี้ข้าจึงมักจะมีของดีๆกิน ยามที่ไปเยี่ยมเยือนครัว ในช่วงเวลายากลำบากที่ผ่านมา ก็ได้ลุงหวงที่แอบซุกเนื้อดีๆ อาหารดีๆ เข้ามาในสำรับให้พอมีของดีกินบ้าง มีแต่ช่วงหลังๆที่ข้าคาดว่าลุงหวงอาจจะถูกจับตาดู หลังๆจึงไม่มีของพวกนั้นซุกมาให้กินอีก มามา เจ้าผอมจนหัวโตแล้วรู้หรือไม่ เมื่อเช้าห้องเครื่องทำขนมไม่สวยมาหลายชิ้น ยายแก่หุยแบ่งมาให้ข้า เจ้าก็เอาไปกินสิ พูดพลางหยิบขนมหน้าตาน่ากินส่งมาให้ ยายแก่หุยที่ลุงหวงเอ่ยถึง ก็คือภรรยาของลุงนั่นเอง ปกติแล้วคนครัวประจำห้องเครื่องจะเป็นคนในตระกูลเดียวกัน เพื่อประกันความปลอดภัย และเนื่องจากไม่มีการคัดเลือกจากฝีมือ จึงมักจะถูกประณามว่าปรุงอาหารไม่ค่อยอร่อย ซึ่งจริงๆข้าไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ ข้าว่ามันก็อร่อยดีนะ ยิ่งขนมในมือข้าตอนนี้ยิ่งอร่อย ข้าหาที่แห้งๆแถวนั้น นั่งแทะขนมพลางมองลุงหวง ที่กวัดไกวมีดปังตอในมือ หั่นชิ้นส่วนไก่ในมือ ด้วยความเลื่อมใส ลีลาพลิ้วไหวดังสายน้ำเช่นนี้ แม้แต่เชฟกระทะเหล็กในชาติภพก่อนของข้า ยังต้องยกนิ้วให้จริงๆ ระหว่างที่มือกวัดแกว่งอาวุธประจำกาย ปากก็เอ่ยกับข้าด้วยความเป็นห่วง เจ้าคงลำบากไม่น้อย แต่ไม่ต้องเกรงใจข้าหรอก อย่างไรเสียพวกสุนัขดีแต่ประจบคนใหญ่คนโตพวกนั้น ก็ไม่กล้าไล่ข้าออกหรอก หน้าที่มือเปื้อนเลือดเช่นนี้ มีใครอยากจะทำ เฮ้อ โธ่ ท่านลุง หน้าที่ไหนก็ไม่ต่างกันหรอกเจ้าค่ะ จะอย่างไรก็ทำข้าวให้คนกิน จะต่างกันอย่างไรเชียว ท่านลุงคิดมากไปแล้ว ลุงหวงหัวเราะฮ่าฮ่าอย่างชอบใจ ชี้ปลายมีดมาทางข้า แล้วจึงเอ่ย ฮึ เจ้าก็เป็นเช่นนี้ ปากหวานเอาใจคนอื่นได้เก่งนัก พวกคนครัวข้างในยังเอาใจเจ้า ฝากขนมมาให้บ่อยๆ ช่วยไม่ได้ การประจบสอพอย่อมเป็นทักษะติดตัวขันทีนางกำนัลอยู่แล้ว ข้าทำได้ดี ท่านควรจะภาคภูมิใจ ถูกยิ่ง เจ้านี่ช่างเข้าใจพูดนัก ลุงหวงหัวเราะฮ่าฮ่าเสียงดังอย่างถูกอกถูกใจ ทำให้ข้าหัวเราะตามไปด้วย ข้านั่งคุยเล่นอยู่สักครู่ ก็ลาลุงหวงกลับตำหนัก คะเนว่าคงใกล้จะถึงเวลาตื่นบรรทมของพระสนมแล้ว ระหว่างที่ร่ำลาอย่างง่ายๆ ลุงหวงก็เอ่ยปาก ยายหนู วันหน้าหากเจ้าลำบากก็ไม่ต้องเกรงใจข้า พระสนมมีเมตตากลัวข้าจะเดือดร้อน หากแต่ข้าอยู่มานานย่อมรู้ทางดี ไม่ต้องเป็นห่วงข้าเกินไป ที่ข้าทำก็เป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่สำคัญหรอก ท่านลุงหมายความว่าอย่างไรเจ้าคะ ก็เรื่องที่พระสนมให้นางกำนัลในตำหนักมาบอกให้ข้าเลิกซุกซ่อนอาหาร ส่งไปให้เจ้าอย่างไรเล่า ข้ารู้ว่าทั้งเจ้าทั้งพระสนมเป็นห่วงข้า แต่ไม่ต้องกังวลไป ข้าอยู่มานาน ข้าย่อมรู้ดีว่าสิ่งใดทำได้ สิ่งใดไม่ควรทำ เรื่องเล็กน้อยเพียงเท่านั้น ไม่ต้องกังวลมากไป ลุงหวงพูดกับข้าด้วยน้ำเสียงเอื้อเอ็นดู เจ้าค่ะ ท่านลุง เช่นนั้นข้าไปก่อนนะเจ้าคะ ไปเถอะ ระมัดระวังด้วย เจ้าค่ะท่านลุง แล้วข้าจะมาหาใหม่ ข้าโบกมือลาลุงหวงง่ายๆ ก่อนจะเดินจากมา แม้ข้าจะรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องในคำพูดของลุงหวง แต่กลับนึกไม่ออกว่าไม่ถูกต้องอย่างไร จึงได้แต่สลัดทุกสิ่งทิ้งไป ก่อนรีบกลับตำหนัก เผื่อพระสนมจะถามหาข้า ระหว่างเดินกลับตำหนัก เห็นนางกำนัลน้อยผู้หนึ่งเดินเร็วๆตรงไปยังตำหนักของลี่ชงหลง ท่าทางแม้จะเรียบร้อยถูกต้องตามกฎระเบียบทุกอย่าง แต่สัญชาตญาณของข้าบอกว่าบางอย่างกำลังก่อตัวช้าๆ ข้าคลี่ยิ้ม มีงิ้วโรงใหญ่กำลังแต่งตัวรออยู่สินะ หลังจากกลับมาที่ตำหนัก ข้าเดินสำรวจรอบๆตำหนักอย่างที่เคยทำเสมอ ไม่มีใครแปลกใจนัก มีเพียงนางกำนัลไม่คุ้นหน้าหนึ่งนาง ก้มหน้าลงดูสงบเสงี่ยม ยามเมื่อเดินสวนกับข้า ข้าลอบยิ้มมุมปากบางเบา ตำหนักฮวานเลอร์มีตัวละครลับตั้งแต่เมื่อใดกัน คืนนี้ตำหนักฮวานเลอร์ปิดเร็วกว่าปกติ จะเปิดไว้เพื่อสิ่งใด เมื่อฝ่าบาทเสด็จตำหนักของลี่ชงหลง ผู้กำลังมีหน้ามีตาผู้นั้น ข้าปรนนิบัติพระสนมเข้านอนจนเรียบร้อยแล้ว จึงบอกให้หย่าอิงไปนอน กำชับบรรดานางกำนัลขั้นต่ำกว่าที่เข้าเวรในคืนนี้ให้ดูแลพระสนมดีๆ ก่อนจะปลีกตัวกลับเข้าห้องไปพักผ่อนอีกคน ข้ารู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึก เมื่อรับรู้ได้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวในห้อง ภายใต้ความมืดมิด ข้าพยายามปรับสายตาให้คุ้นชินกับความมืด ก่อนจะเห็นร่างตะคุ่มในเงา หากคราวนี้มิใช่เพียงหนึ่งอย่างที่เคยเป็นมา ข้าสำรวจคนทั้งคู่อย่างระมัดระวัง หนึ่งในนั้นจึงก้าวออกมาอยู่ตรงหน้า เห็นคนตรงหน้า ข้าก็ไม่พูดไม่ถามสิ่งใด เพียงก้าวไปคว้าเอากล่องยาที่วางไว้ไม่ไกลออกมา จัดแจงเตรียมของที่จำเป็น ก่อนจะจ้องหน้าอีกฝ่ายนิ่ง คนตรงข้ามถอนหายใจ กวักมือเรียกผู้ที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ให้ก้าวออกมา คนผู้นั้นคำนับชายตรงหน้า ก่อนก้าวเข้ามานั่งใกล้ข้า ยกแขนเสื้อขึ้นให้ข้ามองเห็นผ่านแสงจันทร์ เพราะข้าไม่เสี่ยงที่จะจุดไฟปลุกคนทั้งตำหนักอยู่แล้ว โชคดีที่คืนนี้จันทร์ยังกระจ่าง ข้าจึงพอมองเห็นว่าแผลนั้นแม้จะดูน่ากลัว แต่ก็เป็นเพียงรอยถากยาวจากอาวุธ อาจจะเป็นลูกธนูหรืออะไรเทือกๆนั้น ไม่จำเป็นต้องเย็บ เพียงทำแผลง่ายๆก็เพียงพอ ข้าจัดการทำแผลให้อีกฝ่ายจนเรียบร้อย คนเจ็บจึงประสานมือคารวะ แล้วเร้นกายจากไป ทิ้งไว้เพียงเงาร่างสูงศักดิ์อีกคนที่ยังยืนนิ่งในห้องข้า ในเมื่ออีกฝ่ายไม่พูด ข้าก็ไม่พูด เพียงเก็บของตนเองไปเงียบๆ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคนผู้นี้ จนองครักษ์ข้างกายถึงกับได้แผล แต่กลับไม่ยอมไปรักษากับคนของตน ก็พอบอกได้ว่าแม้แต่องครักษ์ข้างกายของเขาก็ไม่ปลอดภัยแล้วสินะ เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าปิดหูปิดตา ปิดปาก คงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด นั่งจ้องมองกันในความมืดสักพัก เมื่อเห็นอีกฝ่ายไม่มีท่าทีว่าจะเอ่ยอะไร ข้าจึงล้มตัวลงนอน ห่มผ้าแบบไม่สนฟ้าสนดินใดๆทั้งสิ้น ในเมื่ออีกฝ่ายไม่ได้มาในฐานะฮ่องเต้ ข้าก็ขอใช้เรื่องนี้ทำตัวเสียมารยาทก่อนแล้วกัน ข้าง่วง ได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบามาจากอีกคนในห้อง แต่ข้าขี้เกียจจะคิดอะไร จึงหลับหูหลับตา ทำเป็นไม่ได้ยินไปซะ ร่างของอีกฝ่ายจึงก้าวเข้ามาใกล้ มือใหญ่ลูบที่เส้นผมข้าเบาๆ ข้าตกใจจนตัวแข็ง ก่อนจะปล่อยให้มันผ่านไป เมื่อการลูบนั้นแผ่วเบา ให้ความรู้สึกเอื้อเอ็นดูมากกว่าจะเป็นอื่นใด เสียงถอนหายใจแผ่วเบาจาง ทำให้ข้าต้องหันกลับมามองอีกคน สบดวงตาดำจัดที่ดูลึกล้ำ ราวกับไม่เห็นก้นบึ้งคู่นั้น ระลอกคลื่นบางอย่างที่สั่นไหว ทำให้อดใจไม่ไหวต้องเอ่ยคำ เพียงสายลมพัดแผ่วจาง ไม่อาจเปลี่ยนเส้นทางไหลของสายน้ำ ย่อมเป็นเช่นนั้น นอนเถอะ คืนนี้ข้ากวนเจ้าเพียงเท่านี้ ข้าหลับตาลง แต่รับรู้ได้ว่าอีกฝ่ายยังคงไม่จากไป นึกถึงบางเรื่องขึ้นมาได้ จึงเอ่ยปากอีกครั้ง ตำหนักฮาวานเลอร์ มีพี่น้องเข้ามาเพิ่มหลายคน บ่าวเหน็ดเหนื่อยจนจำได้ไม่หมด ข้ามองไม่เห็นว่าอีกฝ่ายมีสีหน้าเช่นไร รับรู้ได้ถึงลมหายใจของอีกฝ่ายที่สะดุดไป ก่อนจะได้ยินเสียงทุ้มเอ่ยคำ ตำหนักฮาวานเลอร์นั้นสำคัญ ย่อมมีผู้อยากมีหน้ามีตาเข้ามาขอพึ่งใบบุญ ช่วงนี้เจ้าคงต้องเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นแล้ว พักผ่อนเถอะ ข้าไม่กวนแล้ว ไออุ่นของอีกคนจางหายไป ข้าจึงเผยรอยยิ้มบางเบา ไม่ว่าจะเกิดเรื่องใด เมื่ออีกฝ่ายกล่าวเช่นนี้ ตำหนักฮาวานเลอร์ย่อมมั่นคงยิ่งแล้ว วันรุ่งขึ้น ข่าวที่ดังที่สุดของเมืองหลวง คงหนีไม่พ้นเรื่องจวนรุ่ยอ๋อง พระอนุชาของฮ่องเต้ สั่งลงโทษองครักษ์ในจวนหลายสิบชีวิต แต่จะเป็นด้วยสาเหตุใด ล้วนไม่มีใครแน่ชัด ข้ารับฟังแล้วก็ได้แต่ปล่อยผ่านไป เรื่องของรุ่ยอ๋องที่เคยเป็นหนึ่งในตัวเลือกสืบราชบัลลังก์ไม่ใช่ความลับ แต่เมื่อฮ่องเต้องค์ปัจจุบันได้ครองราชย์แล้ว รุ่ยอ๋องจะสำคัญอะไร ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของข้าสักนิด แทนที่จะสนใจสู้เอาเวลามาคิดว่าจะรับมือกับภัยมืดจากสนมนางในคนอื่น หรือทำอย่างไรจะทำให้พระสนมกลับมาเป็นที่โปรดปรานยังจะดีกว่า ก่อนปีใหม่แค่ไม่กี่วัน ตำหนักในกลับต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อลี่ชงหลงผู้เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ในตอนนี้ ถูกวางยาพิษ อาการหนักจนหมอหลวงต่างวิ่งกันวุ่น ฝ่าบาทพิโรธจนขว้างถ้วยชาแตกไปหลายสิบใบ ข้ารับใช้ล้วนไม่มีผู้ใดกล้าหายใจแรงเพียงนิด เมื่อพบกับโทสะของโอรสสวรรค์ หลายคนที่มีหน้าที่สอบสวน วิ่งวนทำงานไม่กล้าหยุดมือ เมื่อผู้เป็นนายสั่งด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดว่าจะต้องรู้เรื่องเร็วที่สุด สืบหาคนทำมาให้โดยเร็ว เป็นการบ่งบอกว่าโทสะของฝ่าบาทสูงเทียมฟ้าแล้ว สุดท้ายก็เหมือนที่ลี่ชงหลงถูกวางยาไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจสำหรับข้า ดังนั้นหลักฐานต่างๆที่ชี้ความผิดมาทางพระสนมของข้ายิ่งไม่น่าแปลกใจเข้าไปใหญ่ เหมือนภาพย้อนกลับไปเมื่อครึ่งปีที่แล้ว เพียงแต่ตอนนี้เปลี่ยนจากจางผินเป็นลี่ชงหลงผู้งดงาม ซึ่งตอนนี้ดูบอบบางจนน่าใจหาย ผิวขาวจัดยิ่งดูซีดลง ราวกับจะโปร่งแสงได้ ลมหายใจอ่อนจนเหมือนจะหลุดลอยไปทุกเมื่อ ภาพพระสนมของข้านั่งอยู่ท่ามกลางสายตาเย้ยหยันในหายนะของผู้อื่นกลับมาอีกครั้งในวันนี้ และถึงจะบอกว่าเรียกมาสอบถาม แต่ฮ่องเต้บุรุษเพียงหนึ่งเดียวในที่นี้กลับนั่งนิ่ง ราวกับไม่รู้สึกถึงความกดดันที่ส่งมา จิบชาเหมือนกำลังชมดอกไม้อยู่ในสวน มิใช่อยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดของสนมคนโปรดคนหนึ่ง ถูกสนมทรงโปรดอีกคนวางยา หลังจากหมอหลวงกล่าวว่าลี่ชงหลงได้รับพิษไปมาก แต่เพราะทำการรักษาทันทีทำให้รอดพ้นปากประตูผีมาได้ แต่คงจะต้องพักรักษาตัวอีกนานกว่าจะกลับมาเป็นปกติ และที่ทำให้ทุกคนแสดงสีหน้าตกใจ แต่ภายในใจล้วนยินดี คงหนีไม่พ้น เรื่องที่ว่าพิษได้ทำลายภายใน จนลี่ชงหลงผู้นี้อาจไม่สามารถอุ้มครรภ์มังกรได้อีกต่อไป แม้จะเป็นข่าวที่น่าตกใจ หากแต่สีหน้าฮ่องเต้หนุ่มกลับสงบนิ่ง จนข้าเดาความรู้สึกไม่ออก พระองค์เพียงเอ่ยอนุญาตให้หมอหลวงกลับไปได้ และนั่งนิ่งเงียบ ปล่อยให้เวลาผ่านไปเช่นนั้น ราวกับจะวัดใจว่าใครจะสิ้นความอดทนก่อนกัน
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ